สวัสดีค่ะ เจนนี่มาแล้ว หายหน้าไป1วันนะคะ เมื่อวานนี้ไม่ได้ไลฟ์ วันนี้นะคะ เราจะกลับมาในหัวข้อของสุขภาพกันสักนิดหนึ่งนะคะ จั่วหัวเรื่องไว้ว่า หลังจากการออกกำลังกายนะคะ ถ้าเรารู้สึกว่าปวดกล้ามเนื้อนะคะ ยิ่งปวดยิ่งดี แปลว่าการออกกำลังกายนั้นได้ผลนะคะ จริงหรือเปล่านะคะ เจนนี่ก็เป็นคนหนึ่งที่ คิดแบบนั้นเหมือนกันนะคะ ทีนี้เราลองมาฟังคำตอบนี้นะคะ จากคุณหมอกันนะคะ จากนายแพทย์ ภัทรพลนะคะ อติเมธิน แพทย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูนะคะ คุณหมอมาตอบให้แบบนี้นะคะ อาการปวดหลังจากการออกกำลังกายนะคะ มีชื่อเรียกว่ามันเป็นตัวย่อภาษาอังกฤษนะคะ เรียกว่า DOMS นะคะ ซึ่งย่อมาจากคำว่า Delay Onset Muscle Soreness นะคะ มันคือเหมือนกับ มันเป็นอาการที่ กล้ามเนื้อของเราอะค่ะ มีการฉีกขาดนะคะ ในระดับที่เล็กมากๆเลย นะคะ เพื่อที่จะเป็นการปรับตัวของร่างกายนะคะ ให้รับกับการออกกำลังกายที่มัน หนักขึ้น ในระดับที่มันเพิ่มมากขึ้นได้อะค่ะ อาการนี้นะคะ มันจะสามารถหายไปนะคะ ได้ภายในระยะเวลา 2-3 วันนะคะ สังเกตง่ายๆว่า อาการนี้เป็นอาการของ DOMS นะคะ หรือว่าเป็นอาการบาดเจ็บของ อย่างอื่นนะคะ หมายถึง อาการบาดเจ็บ จากการออกกำลังกายอย่างอื่นนะคะ อาการ DOMS นี้นะคะ มันจะเป็นอาการปวดนะคะ แบบตื้อๆ แล้วก็ระบุตำแหน่งที่แน่ชัดไม่ได้นะคะ มันจะเป็นประมาณว่าปวดบริเวณนี้ ปวดบริเวณขา แต่ว่า มันจะชี้เฉพาะเจาะจงลงไปไม่ได้ว่าเป็นตรงไหนนะคะ ซึ่ง ต่างจากนะคะ อาการบาดเจ็บ จากการออกกำลังกายนะคะ อาการบาดเจ็บจากการออกกำลังกายอ่ะ มันจะเป็นอาการที่เจ็บๆนะคะ แป๊บๆ แล้วก็ชี้จุดได้นะคะ ว่าแป๊บๆตรงนี้หรือว่าอะไรประมาณนี้ อันนั้นน่ะก็คือไม่ใช่นะคะ แล้วอาการที่ ไม่ใช่ DOMS นะคะ มันจะเป็นอยู่นานประมาณอาจจะเกิน 1 อาทิตย์ขึ้นไปอะค่ะ อันนั้นถือว่าเป็นอาการบาดเจ็บนะคะ ของกล้ามเนื้อแล้ว ซึ่งไม่ใช่ DOMS นะคะ ทีนี้ เวลาที่เราออกกำลังกายนะคะ ในช่วงของการเริ่มต้นนะคะ ออกกำลัง เยอะแล้วยิ่งปวด ถือว่ายิ่งดีจริงหรือเปล่านะคะ คุณหมอมาตอบแบบนี้นะคะว่าไม่จริงนะคะ เวลาที่เราออกกำลังกายอะค่ะ เราควรจะทำแบบค่อยเป็นค่อยไปนะคะ เพื่อที่จะให้ร่างกายเรานะคะ ได้มีการปรับตัวนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราออกกำลังกายแบบหักโหมนะคะ คือทำมากจนเกินไปจนเกิดอาการบาดเจ็บขึ้นนะคะ ก็อาจจะทำให้การออกกำลังกายของเรานะคะ แทนที่มันจะได้ผลนะคะ มันอาจจะต้องหยุดชะงักไปนะคะทำให้เราต้องไปรักษาอาการบาดเจ็บก่อน ถึงจะกลับมาออกกำลังกายได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ทีนี้ก็รู้แล้วนะว่าออกกำลังกาย คือทำอะไรก็เหอะ มันต้องอยู่ใน หลักการของความพอดีนะคะ ทุกอย่าง เวลาที่เราทำอะไรพอดีอะค่ะ มันจะทำให้เราทำกิจกรรมนั้นนะคะ ได้อย่างต่อเนื่องแล้วก็ยาวนานขึ้นนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาชมเจนนี่จบแล้ว <laughs> จบแล้ว <laughs> โอเค วันนี้นะคะก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะ เกี่ยวกับ เรื่องที่หลายๆคนก็น่าจะสงสัยแหละ ก็คือเจนนี่จะเลือกหัวข้อนะคะ ที่คิดว่าตัวเองสงสัยแล้วก็คนอื่นอาจจะสงสัยด้วยนะคะ เอามาคุยแบบเบาๆกันนะคะ โอเคไปแล้วนะ พบกับเจนนี่ได้ใหม่นะคะ ในวันพรุ่งนี้ ถ้าเกิดว่า ไม่ได้ติดอะไรนะ พรุ่งนี้ก็จะมาไลฟ์นะคะ โอเคไปแล้วนะ บ๊ายบาย
จะได้รับความสนุกสนานและมีความสุขกับการออกกำลังกาย